ดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับความฝันนะคะ ความฝันเป็นเลขคนตายที่ตายแล้วเพิ่นมาบอกลูกเพิ่นถึงสามงวดซ้อนนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ เพิ่นลูกเพิ่นก็โชคดีนะคะ โชคดีได้ถึง แปดหมื่น บาทนะคะ แล้วก็งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วให้เป็นแนวทางนะคะ เพิ่นก็ให้นนทิยาคนเดียวนะคะ แต่ว่านนทิยาทำช่อง YouTube ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าคิดว่า เอฟ ซี ทางช่องของเฮามีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะ เพื่ออยากไปทำบุญกับแม่เพิ่นเพราะว่าแม่เพิ่นตายบ่ทันได้โดนนะคะ ยังบ่ทันได้ทำบุญให้หรือภาษาบ้านเฮายังบ่ทันได้แก่ข้าวให้นะคะ นนทิยาก็เลยขออนุญาตแม่เพิ่นเอามาลงช่องก็สิเว้าถึงความเป็นมาก่อนจั่งสิเว้าตัวเลขนะคะค่ะ หลังให้ชมให้ฟังนำกันนะคะว่า เพิ่นตายไปแล้ว เพิ่นมาให้ลูกเพิ่นถึงสามงวดติดๆนะคะ งวดที่แรก เพิ่นให้ สามแปดนะคะ ก็ออกข้างล่าง แล้วงวดที่สอง เพิ่นก็ให้สามเจ็ด ออกบนนะคะ แล้วงวดที่ผ่านมานี่ ให้ห้าเจ็ด เลขก็ออกห้าเจ็ดล่าง เพิ่นก็งวดนี้เพิ่นก็ให้แล้วสาเหตุที่ สาเหตุที่นนทิยาเอามาลงช่องให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่นะคะ เพิ่นให้นนทิยานะคะ แต่ว่านนทิยาว่า นนทิยาเฮ็ดช่อง YouTube ก็อยากแบ่งปันอยากซอยเหลือนะคะ เพราะว่าคนที่เพิ่นตายนี่เพิ่นก็ตายบ่ทันได้ โดนนะคะ เพิ่นก็อยากทำบุญ นนทิยาก็เลยว่า คนในช่องของ เอฟ ซี ในช่องนนทิยาพารวย หรือช่องนนทิยาหาเก้านี่เป็นคนดีนะคะ เป็นคนดีมีน้ำใจ เพื่อว่าเลขตัวนี้ เป็นเลขโชคลาภเฮาก็ค่อย ทำบุญนำเพิ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นตาย บ่ทันได้โดนบ่ทันได้ทำบุญให้นะคะ เพิ่นมาให้โชคลูกเพิ่นนะคะ ให้โชคลาภลูกเพิ่นแล้วเพิ่นก็แบ่งปันมาให้นนทิยานะคะ แต่ว่านนทิยาก็เลยขออนุญาต ขออนุญาตเพิ่นเอามาลงช่องให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อว่าเป็นตัวเลขโชคลาภจะเป็นหรือบ่เป็นจะใช่หรือบ่ใช่ก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะ เพราะว่างวดนี้ เป็นงวดที่สี่นะคะ เพิ่นให้มาแล้วสามงวดติดกัน แล้วก็เข้าสองโตบนสองโตล่าง บ่ได้กลับนะคะ เข้าตรงๆ แต่ว่างวดนี้จะใช่หรือบ่ใช่จะออกหรือบ่ออกนนทิยาก็บ่รู้นะคะบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้านะคะ ว่าจะเข้าหรือจะใกล้เคียงนะคะ ลักษณะการเว้าคลิปเพิ่นจะให้เว้าถึงสิบนาทีขึ้นไปเก้านาทีถึงสิบนาทีนนทิยาก็สิซูมตัวเลขให้เห็นแล้วก็สิเว้าไปนำเว้าอย่างอื่นไปนำขอให้ความกรุณาเข้าใจนนทิยาแหน่เด้อค่ะเด้ออย่าว่าเลขมีโตเดียวหางเดียวเว้าตายยังโดนแท้บ่ใช่นะคะนนทิยาเว้าให้ได้สิบนาทีถึงจะมีรายได้ตรงนั้นกับ YouTube นะคะ เอ่อ คนที่เพิ่นให้นี่ก็เป็น เอฟ ซี ทางช่องของเฮานะคะเป็น เอฟ ซี ทางช่องเพิ่นอยากแบ่งปันแล้วนนทิยาว่ามันก็อาจจะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่น้อยก็หลายเพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกหรือบ่ออกนนทิยาว่าเป็นจุดดีคือเลขหางเดียว หางเดียวบ่ได้หลายหางนะคะแล้วก็งวดนี้เป็นงวดที่สี่แค่ว่าเฮาซื้อบนซื้อล่างนะคะ ตามเลขที่ผีบอกที่นนทิยาเอามาลงช่องงวดที่ผ่านมาที่แม่เนียงบอกว่าเลขผีบอกอยู่ภูมิหน้าใกล้ๆกันนะคะมาให้ เอ่อเลขโควิดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะมันก็ตีลังกาเป็นหกหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้นะคะบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วงวดนี้คนที่ตายนี่เป็นผู้หญิงเด้อค่ะเด้อนนทิยาขอเกริ่นก่อนเป็นคุณแม่นะคะคุณแม่เป็นผู้หญิงเพิ่นตายไปแล้วแต่ว่าเพิ่นทันได้แก่ข้าวหาหรือบ่ทันได้ทำบุญนะคะภาษาบ้านเฮานี่สิว่าบ่ทันได้แก่ข้าวบ่ทันทำบุญ วันนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วหางเดียวโตเดียวนะคะ แล้วนนทิยาสิซูมให้เบิ่งนะคะ นะคะ งวดวันที่ หนึ่งธันวาสองห้าหกสี่นะคะเลขคนตายให้งวดนี้เป็นงวดที่สี่เด้อค่ะเด้อ เพิ่นให้เก้าเจ็ดตัวเดียวนะคะ เวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะแล้วก็กันบนนำแน่ กลับนำเด้อค่ะเด้อ บางครั้งก็บ่รู้ว่าเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันบ่เพราะงวดที่ผ่านมานี่นนทิยาเอาคลิปของแม่เนียงบอกว่าเลขผีบอกมาลงนะคะเพิ่นให้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะมันก็ออกหกหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้คุณแม่ที่เราเสียชีวิตไปแล้วเพิ่นมาเข้าฝันลูกเพิ่นถึงสามงวดซ้อนนะคะ เพิ่นให้ตรงๆนะคะงวดที่งวดแรกเพิ่นให้สามแปดก็ออกสามแปดนะคะงวดที่ผ่านมาเอ่องวดที่สองเพิ่นให้สามเจ็ดก็ออกศูนย์สามเจ็ดข้างบนนะคะแล้วงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้ ห้าเจ็ดนะคะก็ออกห้าเจ็ดล่าง งวดนี้ ก็ให้หางเดียวคือเก่านะคะเก้าเจ็ดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะจะใช่หรือบ่ใช่จะออกบ่ออกนนทิยาก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อนนทิยานี่เป็นแค่สื่อนำเสนอเพิ่นให้นนทิยาคนเดียวนะคะความเป็นจริงแล้วแต่ว่านนทิยาขออนุญาตเพิ่นเอามาลงช่องแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จะใช่หรือบ่ใช่จะออกหรือบ่ออกก็บ่มีผู้ใดรู้เด้อค่ะเด้อนนทิยานี่เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะ นะคะหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ กว่าจะ อ่า กลัวบ่มีขายนะคะ กลัวลอตเตอรี่บ่มีขายนนทิยาก็แบ่งปันแล้วนะคะ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ ก็บ่รู้ว่าจะใช่หรือก็ใกล้เคียง เพราะว่างวดนี้เป็นงวดที่สี่นะคะ เพิ่นให้มานะคะ แต่นนทิยาก็สิเว้าอย่างอื่นไปแล้วก็คอยซูมตัวเลขให้เห็นเป็นพักๆนะคะ ซูมจนจบคลิปอาจจะบ่ได้นะคะ เอ่อ คนตายนี่เพิ่นก็อยู่ จังหวัดเดียวกันกับนนทิยานะคะ อยู่อำเภอเดียวกัน แต่ว่าอยู่ อยู่คนละหมู่บ้านนะคะ อยู่อำเภอเดียวกัน แต่ว่าคนละหมู่บ้าน จังหวัดเดียวกันกับนนทิยานะคะ คือจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เพิ่นแบ่งปันให้เป็นแค่แนวทาง นนทิยาคิดว่าถ้าถูกนะคะ หรือตัวตรงหรือตัวกลับก็ตามนะคะ นนทิยาก็คิดว่าจะไปทำบุญกับเพิ่นนะคะ จะไปร่วมทำบุญ ให้ แม่คนที่เพิ่นเสียแล้วที่เพิ่นมาให้แนวทางนะคะ ก็บ่รู้ว่าจะใช่หรือบ่ใช่นะคะ เพราะว่าก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่นนทิยาขอเพิ่นขออนุญาตเอามาลงช่องนะคะ เพราะว่านนทิยาคิดว่า เอ่อ เอฟ ซี ทางช่องเฮามีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะ เพื่อถูกแล้วค่อยมาทำบุญกับแม่เพิ่นนะคะ นนทิยาคิดว่าเลขมันเป็นเลขที่น้อย แล้วก็ซื้อง่าย หางเดียวโตเดียวเม็ดเดียวนะคะสำหรับคนทุนน้อยนะคะ นนทิยาคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคนทุนน้อยนะคะ ก็เลยขอเพิ่นเอามาลงช่อง ขออนุญาตเพิ่นเอามาลง แต่ว่าเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์นะคะ เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์ เพิ่นให้แต่ตัวเลขมา แล้วนนทิยาก็มาถ่ายอยู่ทางวัดนะคะ ทางวัดที่ว่าเพิ่นเก็บ เอ่อ กระดูกไว้แถวแถววัดนะคะ ข้างๆกำแพงนะคะ นนทิยาก็มาถ่ายประกอบตัวเลขเฉยๆนะคะ นะคะ เพิ่นให้แต่ตัวเลขมาแล้วให้นนทิยาไปถ่ายอย่างอื่นประกอบนะคะ เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์นะคะ ถ้าถูกแล้วนนทิยาจะไปทำบุญถึงบ้านนะคะ จะไปทำบุญนำเพิ่น ก็บ่รู้ว่าจะใช่หรือบ่ใช่ จะใกล้เคียงหรือ จั่งใดบ่มีผู้ใดรู้นะคะ แต่นนทิยาคิดว่าเลขนี้มันน้อยนะคะน้อยหางเดียวเม็ดเดียวนะคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเอาเองนะคะ เพิ่นแบ่งปันมานะคะ นะคะ เลข คนตายนะคะ คนตายงวดนี้เป็นงวดที่สี่ หนึ่งธันวาสองห้าหกสี่เนี่ยนะคะ แม่เราก็ให้เก้าเจ็ดตัวเดียวนะคะ งวดนี้ งวดที่สี่ นะคะ หาซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งไว้เด้อค่ะเด้อ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ นนทิยาเนี่ยเป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะบ่มีผู้ใดรู้นะคะ ว่าเลขสิออกตัวใด ตัวเลขทุกตัวก็เข้าได้หลุดได้นะคะ จะเข้าหรือจะใกล้เคียง บางครั้งเลข เก้าก็กลายเป็นเลขหกได้นะคะ อาจจะเก้าเจ็ดหรือหกเจ็ดนะคะ เก้าเจ็ดหรือเก้าหนึ่งจั่งซี้ก็ได้นะคะ เราบ่รู้ หรือสิขึ้นแต้มลงแต้มนนทิยาก็บ่รู้นะคะ เพิ่นให้มาหางเดียว แต่ว่าสามงวดขึ้นหลังนะคะ ออกตรงๆนะคะ งวดแรกเพิ่นให้มาตามข้อมูลนนทิยาสอบถามนะคะ งวดแรกให้มาสามแปด ก็ออกสามแปดลางนะคะ งวดถัดมาเพิ่นให้สามเจ็ดก็ออกศูนย์สามเจ็ดบนนะคะ แล้วงวดที่ผ่านมาสดสดร้อนๆนะคะ เพิ่นให้ห้าเจ็ดก็ออกห้าเจ็ดล่าง แต่ว่างวดนี้เป็นงวดที่สี่แม่เล่าก็ให้มาเก้าเจ็ดหางเดียวเม็ดเดียวนะคะ จะเข้าหรือจะใกล้เคียงกับบ่มีผู้ใดรู้นะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะนนทิยากะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีมิใช่ถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ